ฉันกลังม,มากฉันก,นกาาลังลามากนีเยอมช่นายร์ลีดีหนอย่าทำเสียงหวานเสีโหนหยอบหยอบ,ส,บสัพับดีนะผมวันนี้วัวนดีก่อน Hi, สวัสดีค่ะ uh huh. yes. อืฮะ yes จาก I want um listen you sing a song แบบวันซองแบบ not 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 ซองไทยนะเอาแบบ very good good ไม like ่ว่าสิขสองแบบที่ you you like แบบ n นับวันอ่ะ please please ดีใจมากภาษาจีนพูดยังไงนะคุยอันดีใจมากเยูเลยกอะไรวะยูฮันซึดีใจมากเอาจริงเลยเดี๋ยวกตายดีใจมากดีใจมากเอาไอเซดีใจมากอ What ดีใจมาก ใช่ใช่น <ranch iser> ่สปิคเอาสปิคดีใจมากดีใจมากไม่เป็นไรคุยอันวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณมากโอเคคุยมาอยู่ในทำอยู่ในเวลกูดเวลกูดโิงเกิอง Yes very good เพื่อนที่ดีเดี๋ยวเจอกัน Yes เออบายบาย Thank you โอเคบ๊ายบาย Thank youSee you next time thanks thanks what Happy, happy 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 thank you so much everyone Oh my God oh, so Thank you we end. Charlie see You're so cute. Um, he's so cute too. Very handsome. <noise> 你们哎,我好紧张呀.空学尘尘文吗?我好紧张。尘尘文吗?尘尘文吗? <laughs> Very <laughs> <laughs> lot people. v e r y little people. Oh my god!、E、<laughs> oh my god! Thank you so much, Coconut. Thank you, thank you. Easy, easy. 太突然了，太突然了。欢迎健力宝。太突然了，为什么静刚刚也突然连我进？ ทุรัน่ะวาทุรระทหันเกินไปฉันกังวลมาก